มีใครที่ใช้ Minecraft แท้แล้วอยากเล่นเกม Minecraft ที่มีภาพสวยๆแบบนี้บ้างไหมครับ และใช่ครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Shader ที่มีชื่อว่า Faithful RTX นั่นเองครับ โอเคครับ มาดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่านะครับ ตัวของ Faithful RTX นะครับ ก็จะเป็น Minecraft ที่ใช้ Ray Tracing นะครับ แล้วก็ร่วมกับ Texture Pack ของ Faithful นะครับ นี่นะครับ ภาพเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าเราต้องมีตัวของกราฟิกการ์ดที่สามารถใช้ Ray Tracing ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าในคอมนะครับ ก็ต้องสามารถเปิด Ray Tracing ได้เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถใช้ตัวของ Shader นี้ได้นะครับ โอเคฮะ วิธีการดาวน์โหลดก็มาดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเลือกเป็นอันไหนก็ได้นะ Faithful 64 หรือว่า 32 ก็ได้นะครับ ผมจะเลือกเป็น 64 แล้วกันนะ นี่นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดก็กดคลิกตรงนี้นะครับ โอเคครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ตัวของไฟล์ที่เราได้มาจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวของนามสกุลเขานะครับ ก็จะเป็น .mcpack อยู่แล้วเนาะ เราก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเปิดด้วยนะครับ แล้วก็เปิดด้วยกับ Minecraft ที่เราต้องการนะ ส่วนตัวเป็น Minecraft หลักนะครับ ก็เป็น Minecraft หลักนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เขาก็จะขึ้น Import เรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับ พอเรา Import เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้าไปตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ Global Resources นะครับ ก็ไป Active เจ้าตัวของ Faithful 64 RTX ให้เรียบร้อยนะครับ ก็นี่นะฮะ พอเรา Active เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดกลับไปก่อนทีนึงนะ แล้วก็ปล่อยให้เขาดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ พอเขาดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่ Setting เหมือนเดิมนะครับ ไปที่วิดีโอนะครับ แล้วก็เลื่อนลงนะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าตัวของ Ray Tracing เนี่ยเขาได้เปิดเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนใครที่เปิดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือเครื่องของเราไม่รองรับ Ray Tracing นั่นเองนะครับ ก็ขอให้ทำใจตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ส่วนใครที่เปิดได้ก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ก็คือสามารถใช้ตัวของ Shader ได้แล้วนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ผมเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า เฮ้ย ตัวของ Shader ก็ติดนะครับ นี่นะก็จะเป็นภาพของ Faithful เลยนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่า Shader ก็ติดปกติเลยนะครับ แล้วก็ เป็น Texture Pack ของ Faithful ด้วยนะครับนี่นะก็สามารถเอาไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ได้ปกติเลยนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Faithful RTX นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง Texture Pack นะครับที่รู้สึกว่าคนนิยมใช้กันเยอะมากๆนะครับตัวนี้เป็นตัวเสริม Ray Tracing เข้ามาช่วยนั่นเองนะครับก็จะทำให้ภาพของเราเนี่ยสวยขึ้นไปอีกนะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมบ๊ายบายครับ